อุ้ย นี่แหละต้มแซ่บปลากระป๋องแบบเค็งเค็งครับ และนี่คือมหกรรมการต้มยำปลากระป๋องแบบเค็งเค็งครับ
สุดยอดครับ
อุ้ย
บ่ทางหลังอ่าน้ำมันเส้นนี้เลย
โบกสะอื้นโบกสะอื้นมาครับพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆหลังจากใส่เครื่องลงไปครับเป็นเครื่องต้มยำอืมใส่ขนอต้มยำใส่ข่าใส่ตะไคร้ลงไปละนี่ปลาปองลงไปเลยครับ มันมันอยากสุดอยู่นะเมนูเนี่ย
อืม อืม
ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะอันซุปเปอร์ดิบเนาะอยากคำแน่แต่ละมือนะ
แมน
อ่ะระวังนี่ซอยหอมรอครับเป็นไงซุปเปอร์
ฮะ
ร้องเบิ่งจากหน่วยเบิ่งก่อนนะอ๋อ ร้องให้พี่น้องเบิ่งจากหน่วยเบิ่งก่อนนะ อืม เป็นไง อยู่บ่เก็บทรงอยู่บ่
เอาตอนใหญ่ไหมเนี่ย
อยู่อยู่หวานหวาน
อืม
เอาตอนใหญ่ไหม
เอาใหญ่ๆแบบแน่นๆเลยน้อง
อืมผักใช่ไหม
แบบแน่นๆเลย
อืม
คนน้อง
อืม ไอดิบเหรอ
ไม่น้องนั่นแหละน้อง
เอาเหรอ
โอ้ยโอ้เก็บทรงบ่อยู่บางนึงนะ <laughs> เป็นไงสมซื่อว่าเปลี่ยนบักนาวบ่
ตบซื้อโอ้ย
<laughs> อ่าเดี๋ยวเขาจะเอาผักไปโรยอย่างน้อยครับ บอดกำลังไปเก็บอ่าใบกะเพราครับผม
ใบกะเพรา อืม
มาต่อไปครับ
ปีบมะนาว
อันนี้ยังคู่บ่า
ทีเด็ดทีเด็ด <laughs> รากผักชี
โอ้บ่เป็นงอนตัว
บ่
บ่ห่วยมันงอนนะ
รากผักชี
ใส่ไปเลย
นะ
ใส่นี่เข้าไปครับ
อืม
อืม
บีบบีบมะนาวเนี่ย คู่บ่า
มะนาว
มึงเนาะ อืมเบิ่งเด้อมึงเด้อมันสิอันขมน้ำในเด้อ
อืม
อืมต้มยำปลากระป๋องแบบเค็งเค็งครับอืม
นะ คันถามว่าน้องๆ
เดี๋ยวเรารอสักครู่ครับฮะ
คันถามว่าน้องๆไปใส่เบิด
เออ
ติดภารกิจเบิดครับ <laughs> มื้อนี้
บอส บอสทำอะไรอ่ะบอส
ติดภารกิจ
บอสทำอะไร
อ่าเดี๋ยวเขาจะปรุงรสชาติไปอีกจักหน่อยครับ อืม อย่ากินเค็มเนี่ยตัว
อืม
อืม
ตั้งแต่เฮ็ดอันนี้เป็นมันนะ
อืม
บ้าปกติบ่เคยเห็นกับเขาวเคียดิ
อันก็จังว่าล่ะมันกินเค็มเลยบ่อยากเฮ็ดซุหมู่กินเออ
บ่ แต่ทางนี้ก็มักแน่อีกหน่อยอยู่
เค็มๆเนี่ยติ
อืม
อืม
มันบ่สู้ขนมแม่นเขียบกุ้งเพื่อน
แม่นบ่
ขนมเขียบกุ้งนี่คือกันเป๊ะ
ถึงกินถึงรสชาติ
ทั้งกิน
รสชาติเด้
รสชาตินี่รสชาตินี่ออกไปทางน้ำปลา <laughs> มา
อืม อ
โอ้ยอย่างเนาะบัด
ืม
<coughs> โอ้ยอย่างเนาะยังสั่นอยู่เนาะโอ้ยเบิดแล้วเบิดแล้วบอดบอดห้ามไว้แม่
พอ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 โอ
โอ้ย้
ย
ยังไงกับบ่คัก เอา อ่ะบอดบอดบอดเอาอันนั้นมาใส่บอด
เค็มอีกอันนี้
ไอ้กะเพราน้อง
กะเพรากะเพรา
โอ้แลนแลนแลน
โอ้โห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 เอาเอาบอกบอดเอากะเพราได้โหระพามารอบนึงละ ซุปเปอร์ดิฟได้ไปเก็บมาไหม
ว่ามันโหระพา
ได้ยัง
ว่าผิด
ได้ยัง
ผักอีตู
ได้อีตัว เอาเอาว่ากันไปครับว่ากันไป
เออ
เออ
อืม
อืมนี่แหละครับ
บอดแบบบอดเด็ดท่านบอดว่า
เบิ่งเนี่ย
มันค่อยเข่งเข่ง
แบบเค็งเค็งนี่มันอยากสุดอยู่นะ
อืม
อืม
ขูดการรถวะท่าน
อ่ะซุปเปอร์ เอาบอสยกให้น้องกัดหน่อยยกช่วยน้องกัดหน่อยบอส
นะ
เบิ่งเด้อ signature มันอยู่หม่องเทนี่แหละเป็นยังค่อยอยู่หม่องเทเนี่ย คันความนี่เอาว่าอยู่เลย อุ้ย นี่แหละต้มแซ่บปลากระป๋องแบบเค็ง เค็งครับ อุ้ยอย่างมาอุ้ยอย่างนั้นบัดนะ
โอ้ย ไอ้กล้อง
เออ
ต้มย
ต้มปลา
ต้มยำปลากระป๋อง
ำปลากระป๋อง
ป๋อง
แบบ
แบบเค็ม
แบบเข่งเข่ง
มาครับย้ำหนาวมาเนี่ย
เออ
ได้คำสุดท้ายวะ
เป็นอย่างเคียงๆ
เออ
อืม
บ่ทันเพื่อนเลย
บอดกระจอบเอาย้ำนี่เหรอท่าน มาครับพี่น้องอืม
คำคอไอ้ตุ้มเลย
อืมอ่ะพี่ตูม กินเยอะเดี๋ยวมันจะอิ่มนะ
คำเดียวได้เลยบ่
โอ้โมเมนต์บ่
มาครับ
อืมบอส
ครับ
โอ้โหครับย่างดี
เฮ้ย
อืม
เห็นไหม
ครั้งแรกในชีวิตนะ
ต้มยำปลาปอง
ทำไม
แมน
อืม
ว่าจะไม่ค่ำก็ค่ำเหมือนเดิมเนาะ
บอส อืมตัวสีกัน
มันไม่ทัน
เอาเขาขึ้นเล่าเลี้ยวครับมื้อนะ
อืมใช่
อืม
โอ้คักดีเนาะมื้อนี้เนาะ
ที่กับตากล้องก็ ติดธุระส่วนตัวครับ
ไอ้กี้ก็เยอะครับ
อืม อืม
แม่เนาะ
อืม
โอ้ย
อืมได้คู่บา
แซ่บเนาะ
อืม
อร่อย
มันเป็นฟิวไอ้ต้มแซ่บเนาะอาร์ตเนาะ
อืม
แม่นะ
เนี่ยผู้ใดอาร์ตบัตร
ปลากระป๋องมันนัวนะปลากระป๋องมันนัว
ฮะ
ผู้ใดอาร์ตสนุก
มันเป็นไผน้อง
อืม
อะ
ลอง
อืม อ่ะ สำหรับมื้ออื่นพี่น้องอยากเฮ็ดเป็นเมนูอย่างแบบเคียงๆลองว่ามาเบิ่งครับสำหรับมื้อนี้ ถือว่าแนะนำครับเมนูนี้เฮ็ดกินง่ายหากินได้ทั่วไปเป็นวัตถุดิบแบบบ้านๆเฮาเนาะ
ประหยัด
แล้วก็อร่อยด้วย
แซ่บน้ำ เข้ากับบรรยากาศยามหนาวแบบนี้เนาะซุปเปอร์ดิบเนาะ
แมน แมนครับ
ถ้ามื้อนี้ การเบ้าอาจจะผิดพลาดที่ยังไปต้องขอโทษขออภัยครับอยาก entertain อยากให้พี่น้องได้รับความบันเทิงสำหรับมื้อนี้หาหม่องลงศูนย์หาหม่องสุดยอดเบิ่งกันนะกูบ่า
ครับไอ้
หืม
นี่แหละ คิดว่าอะไร
อืมเอา
จุดยอดเจอไผ่มุนเดียว
อืม
อืม
บ่ แต่หมอบ่แบ่งไผบัด
ไหน โอ้มันเป็นตอน
มันเหลือตอนเดียว
เป็นตอนเก่งใจ บ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้อหน้ามาจากแพ็คเลย ซุปเปอร์ดิฟเสียใจอยู่นั่นอะสำหรับมื้อนี้ขอตัวแล้วครับ